ก็สนามเราก็เตรียมเปิดแล้วนะครับ วันที่
วันที่สามครับ
เริ่มวันที่สามพฤษภานะครับ น้องๆหนูๆคนไหนอยากจะมาฝึกปิงปองกับโค้ชก๊อฟและอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan ก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อมาที่เพจศูนย์ฝึกกีฬาเทเบิลเทนนิสจังหวัดระยองนะครับ ตามเพจที่เพื่อนๆได้เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับ ก็โอเค เจอกันวันที่สามถ้าใครสนใจก็ inbox มาก่อนวันที่สามก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามว่าเรียนอะไรยังไงค่าเรียนอะไรไงก็สอบถามมาใน อ่า Messenger ของเพจได้นะครับ ก็จะมีแอดมิน
คอยตอบอยู่
ครับ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
แฮ่
ได้ได้ได้
ได้นะ โอเค
โอเค อ่ะก็เดี๋ยวเราจะเปิดที่สามนะครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบสนาม เพื่อนๆอาจจะเห็นแผงกั้นด้านหลังเรานะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินสว่างไสวตรงนี้ก็คือเอาไปซักมานะครับ ปกติแล้วจะมีสกรีนนะครับ สกรีนที่เป็นสปอนเซอร์ของเราคือ เอส พี อาร์ ซี นะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาไปซักแล้วสีซีดแล้วก็ดูไม่ไม่งามตาว่างั้นนะครับ ก็รอให้สปอนเซอร์ของเรามาสกรีนอีกด้านหนึ่ง เนาะเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปซื้อผ้าใหม่ ผ้ามันดีอยู่แต่ว่าสีมัน มันซีดไปมันหายไปกับกาลเวลาครับผมก็ก็ไม่ได้ตำหนิว่าอะไรนะครับ
สี่ ตามกาลเวลา อืม
แต่ก็คือถ้าสปอนเซอร์ได้ดูคลิปนี้ด้วยก็เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน
ก็เดี๋ยวค่อยวางแผนกันในเรื่องของการอ่าอะไรนะ
ช่วยสนับสนุน
อ่าสนับสนุนของการสกรีนแผงกั้นอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวเราจะเปิดวันที่สามพฤษภาคมครับอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
แต่ช่วงอ่าตั้งแต่ที่ผมลงคลิปไปนะครับใครที่อยากจะมาออกกำลังกายตีปิงปองที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองก็มาตีปิงปองได้ก็จะเจอกับอาจารย์ป๋องนะครับ แล้วก็บางวันก็อาจจะเจอกับอาจารย์ก๊อฟนะครับ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
โอเคครับ อ่า ก็คนที่เข้ามาก็ อ่ารักษาเนื้อรักษาตัวดีนะครับ เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ก็ตรวจ เอ ที เค อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็รวมถึง อ่า เว้นระยะห่างทางสังคม แต่ถ้ามาตีปิงปองแล้วถามว่าต้องปิดแมสไหม อ่าออกกำลังกายปิดแมสก็มันจะมีปัญหาเรื่องของการหายใจเนาะ
ระบบหายใจ
อ่าระบบหายใจปิดปิดจมูกอยู่ว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วความมีเหงื่อด้วยโอ้โหอากาศไม่ผ่านเลยคราวนี้เพราะเคยแล้วเคยปิดปิดจมูกแล้วตีแล้วตีไม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะนั้นต้องให้ความร่วมมือกันเรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับ ปิดแมสแล้วก็ อ่าถ้าใครที่ไปใกล้ชิดกับผู้ที่เสี่ยงกับโรคโควิดอยู่ ก็ยังไม่ต้องมานะครับ อันนี้นี่พูดไม่ได้ว่าไล่นะแต่แต่คืออ่า
ใช่ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองเนาะ แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม
ต้อง ต้องต้องดูก่อนว่า
ใช่ครับ
ว่าตัวเองไปเสี่ยงมาหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อนๆผมว่าทุกทุกคนเขารับผิดชอบหมด
อืม
นะทุกคนรู้หมดแหละนะครับ แต่แต่มันอาจจะมีโอกาสพลาดได้อ่าก็ก็ไม่ว่ากันก็ไม่ว่ากันนะครับ
พลาดได้ใช่ไม่ว่ากัน ครับ
โอเค คลิปนี้ก็เป็นการประกาศว่าจะ เปิดสนามเราวันที่สามนะครับอ่า
ใช่วันที่สามจะเป็นทางการ
ถ้าใครยังติดโควิดอยู่ยังมีเวลารักษาตัวหายทันหายทันพอดีนะ
ใช่ แล้วมาสนุกครับ ออกกำลังกายกัน
ครับผมก็สำคัญก็คือ อ่า อ่าเรื่องของวัคซีนนะ
ใช่ วัคซีนอย่างต่ำสองเข็ม
อ่า เออ
นะครับ
ครับผมจัดปองก็เรียบร้อย ครบเรียบร้อย แต่ก็
โอเค สามไปแล้ว
ทั้งทั้งครบทั้งเกิน โอเค คลิปนี้ก็เป็นการแจ้งให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ
แค่นี้แค่นี้
อ้าวผมจันป๋องปิงปองไทยบ้านและ
ครับคนกอบครับ
โค้ชก๊อฟนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วก็เจอกันกับพวกเราที่สนามกีฬาจังหวัดระยองนะครับ ถ้าใครไม่เคยมานะครับ อยู่ตรงข้ามกับสนามเทนนิสนะครับ ถ้าเจอสนามนี้ก็คือเจอสนามปิงปองนะครับ เข้ามาก็จะเห็นพื้นสนามเป็นพื้นยางนะครับ แล้วก็มีโต๊ะปิงปองวางอยู่ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเมียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนอาเจียมเหียนเมียนมันถ้าแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน